มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สะเทือนใจ อุบัติเหตุกระบะพุ่งชนพ่อค้าขนม 29 ธันวาคม 2566 เกิดเหตุสลดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีรับแจ้งรถชน ชายข้ามถนนเสียชีวิตกลางถนนติวานนท์ฝั่งขาออก ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สนามบินน้ำตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ที่เกิดเหตุอยู่ใต้สะพานลอยคนข้ามพบร่างชายอายุ 55 ปี นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน รองเท้าข้าวกล่อง และขนมตกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นถนน ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะห้องเย็นอีซูซุทะเบียนรถ 2 ทผู้เท่าสศาลา 5720 กทม จอดอยู่ สภาพกันกระจกหน้าแตกร้าว กันชนยุบ มีนายบัญชาอายุ 45 ปี เป็นคนขับรถยืนรอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ สอบถามผู้เสียชีวิตพักอาศัยอยู่กับพี่สาวอายุ 64 ปี ซึ่งป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรค ปัจจุบันเดินไม่ได้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยผู้เสียชีวิตมีอาชีพรับขนมไปตระเวนขาย หารายได้เลี้ยงตัวเองแล้วก็พี่สาวป่วยติดเตียง ก่อนเกิดเหตุกำลังเดินข้ามถนน รถกระบะขับมาเลนขวาด้วยความเร็วก่อนพุ่งชนร่างกระเด็นลอยไปไกลกว่า 50 เมตร รองเท้าแตะหนึ่งข้างกระเด็นขึ้นไปอยู่บนสะพานลอย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากนั้นเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลพร้อมนำตัวคนขับกระบะไปสอบสวนดำเนินการตามกฎหมาย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ